Welcome, welcome to another year at Hogwarts.
สวัสดีครับบุ๊กบิ๊กเองครับ
เด็กสับเยี่ยว
สวัสดีครับบุ๊กบิ๊กเองครับเด็กสับเยี่ยว
สวัสดีครับบุ๊กบิ๊กเองครับเด็กสับเยี่ยว
สวัสดีครับบุ๊กบิ๊กเองครับ
เด็กสับเยี่ยว
สวัสดีครับบุ๊กบิ๊กเองครับกูช่วงนี้กูบอกเลยกูหายตัวไปทำงานมาสักพักหนึ่งเลยกูเพิ่งมาได้ไม่ถึงเดือนสองเดือนเลย พี่มั่วครับพี่ไม่รู้ครับพี่มั่วพี่มั่วครับพี่ไม่รู้ครับพี่มั่ว
พี่มั่วครับ พี่ไม่รู้ครับพี่มั่ว
พี่มั่วครับพี่ไม่รู้ครับพี่มั่ว
ตอนแหล ไอ้สัตว์กู
ตอแหลไอ้สัตว์กู
ตอแหลไอสัตว์กูตอแหลไอสัตว์กู
สามคำให้ให้กิวพี่เองเลยเอา
สวะขยะ
สวะ ขยะ
สามคำให้ให้กิวพี่เองเลยเอา
สวะขยะ สวะขยะ
สวะ ขยะ
ไม่ด่าพี่ไม่ด่ามาร์ทเอาจริงๆพี่เป็นคนไม่ค่อยชอบด่าใครเว้ยพี่ชอบแบบว่าตอบตอบโต้ด้วยการเล่นผลอ่าด้วยผลงานดีกว่า
ตอนแหล ไอ้สัตว์กู
ตอแหลไอสัตว์กูตอแหลไอสัตว์กูตอแหลไอสัตว์กู